สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนไฟเบอร์ทางเลือกที่ใช่ของคนใส่ใจรูปร่าง
พูชา พวกคุณต่างหากที่เป็นเหยื่อ พวกคุณกำลังโดนผู้นำของคุณ อย่างฮุนเซนและฮุนมาเน็ต ในการปั่นหัวเพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการเรียกคะแนนเสียง อย่าข้ามมาเขมรนะมึง ถ้ามึงข้ามมาเขมรมึงโดนแน่ ไม่ข้ามก็ได้ ไม่ไปก็ได้ ออกมาคอเอาหรือว่าผมเอามาพูดอะไรคือผมไม่ได้หิวแสง ผมแค่เป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่อยากแสดงออกแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันเฝ้าจับตามองในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เราไม่ได้มีปัญหาก่อนจะด่ากัน เราไม่ได้ด่าประชาชนชาวกัมพูชา พวกคุณต่างหากที่เป็นเหยื่อ พวกคุณกำลังโดนผู้นำของคุณ อย่างฮุนเซนและฮุนมาเน็ต ในการปั่นหัวเพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการเรียกคะแนนเสียง การเรียกคะแนนเสียงก่อนการเลือกตั้งหรือเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยนะครับ ผมจะบอกเลยว่าวิธีที่ดีที่สุดและก็รวดเร็วที่สุดคือการปลุกกระแสความเป็นชาตินิยมหรือความคลั่งชาติ เขาจะมองว่าคนเนี้ยโอ้โหรักชาติมาก ใช่ครับ และเขากำลังทำอยู่ตอนนี้ ประเทศไทย อยู่ปกติ พวกผมอยู่ปกติครับ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ชีวิตพวกผมดีอยู่แล้ว ผมไม่ได้อยากไปได้ดินแดนของกัมพูชาเพิ่ม เราไม่ได้อยากจะไปตรงนั้นตรงนี้ไปบุกตรงนั้นตรงนี้ไม่มี เราอยู่แบบมีความสุข แต่อยากให้คุณลองคิดอีกแง่หนึ่งนะครับ เป็นคุณคุณทนได้ไหม คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ปกติกำลังนั่งแดกเหล้ากับเพื่อนเฮฮาปาจิงโกะ มีคนโทรมาบอกเฮ้ย ข้างบ้านมึงอะแม่งเข้ามาในบ้านมึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมาขุดอะไรไม่รู้บ้านมึงอะเออ ซึ่ง อันเนี้ยกัมพูชาลองกลับไปถาม ผู้นำคุณดูครับว่า มึงข้ามมาทำไม อธิบายง่ายๆนะเว้ยเพื่อนเราคุยกันแบบ เข้าใจกันนะ พื้นที่ทับซ้อนคือพื้นที่ระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาลาวเมียนมาต่างๆพื้นที่ทับซ้อนคือพื้นที่ที่ เราจะไม่มีการทำอะไรเลยเช่นไม่มีใครเข้าไปสร้างนู่นนี่นั่นคนไทยไม่ได้ไปยุ่งเลยนะครับ ไม่มีใครไปจัดงาน อี ดี เอ็ม ตรงนั้นไม่มี คุณกลับไปถามทหารบ้านคุณถามรัฐบาลคุณถามกลาโหมคุณว่า มาขุดหลุมผันรือ มาขุดหลุมทำไม จะเอาอะไรน้องจะเอาอะไร เรารู้ครับว่าเรารบเราชนะผมมั่นใจแต่มายุ่งกับกูทำไม คนที่คิดจะมาลุกลานแผ่นดินไทย ทหารบ้านกูไม่หมูเด้อ ทหารบ้านผมไม่รังแกใครก่อนเขาอยู่ของเขาดีๆวันธรรมดาเขามีความสุขแฮปปี้อยู่กับครอบครัวคุณบุกผมเอง คุณไปจัดการกันเอง แล้วที่ปิดด่านเนี่ย เพราะไม่อยากมีสงครามไง คือเตือนเตือนให้รู้ขอบคุณครับ